โครงการนี้ออกแบบภายใต้ซีรีส์ Dream Destination ของทางแสนสิรินะครับ ซึ่งที่นี่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองอัมสเตอร์ดัมในประเทศเนเธอร์แลนด์นะ เข้ามาในส่วนของ Master Bedroom นะครับ ฝ้าเพดานสูง 3.6 เมตร เช่นกันเรียกว่าโปร่งโปร่งสบายๆเลยนะ มีแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหน้าได้เต็มๆเลยครับ จุดเด่นของแบบบ้านทุกหลังในโครงการเนี่ยเขาจะมีสกายไลท์ช่วยนำแสงธรรมชาติลงมาจากตรงหลังคานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็จะช่วยประหยัดไฟได้ สวัสดีเพื่อนๆใน Channel The Living by อยู่สบายนะครับ วันนี้ออมพามา survey โครงการในโซนพระราม 5 ราชพฤกษ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยใกล้กับวงเวียนพระราม 5 นครอินทร์นะครับ ผมมาอยู่ที่โครงการ สิริ เพลส ราชพฤกษ์นครอินทร์จากแสนสิรินะครับ ถ้าเราพูดถึงถนนราชพฤกษ์เนี่ยเส้นนี้ยาวมากนะครับ แต่ว่าราชพฤกษ์ช่วงที่ใกล้กับวงเวียนพระราม 5 นครอินทร์เนี่ยเป็นหนึ่งในช่วงที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆทีเดียว เพราะว่าสองข้างทางสองข้างฝั่งถนนเนี่ยมีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆขึ้นเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่มีอยู่แล้วอย่าง The Walk ราชพฤกษ์นะครับ มี Home Pro นะครับ มี The Crystal ราชพฤกษ์รวมถึงห้างใหญ่ๆที่กำลังจะก่อสร้างอยู่นะครับอย่าง Central Westville ด้วย วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในโครงการสิริเพลสราชพฤกษ์นครอินทร์กันครับ ก็มาถึงด้านหน้าโครงการแล้วนะครับ โครงการนี้ออกแบบภายใต้ซีรีส์ Dream Destination ของทางแสนสิรินะครับ ซึ่งที่นี่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองอัมสเตอร์ดัมในประเทศเนเธอร์แลนด์นะ เราจะเห็นซุ้มทางเข้าด้านหน้าเนี่ยมีเอกลักษณ์ แล้วก็ออกแบบโดดเด่นทีเดียวครับ ใช้สีสันที่เป็น colorful ดูสดใส แล้วก็ดูมี energy มากๆ ก่อนจะเข้าไปภายในโครงการเนี่ยเราก็จะต้องผ่านป้อมรปภนะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง โดยมาตรฐาน Lift 24 ของทางแสนสิริครับ มีกล้อง CCTV วงจรปิด ถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยก็จะผ่านเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass นะ เมื่อพูดถึงชื่อเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ สิ่งแรกๆที่คนมักจะนึกถึงก็คือ windmill หรือว่ากังหันลมนั่นเอง โครงการเขาก็เลยจับกิมมิคตรงนี้นะครับ มาออกแบบพื้นที่ภายในโครงการเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ตรงด้านหลังผมเนี่ยเป็นคลับเฮาส์ดีไซน์น่ารักทีเดียวครับ สีสัน colorful มากๆนะ โครงการสิริเพลสราชพฤกษ์นครอินทร์เองเนี่ยเขาออกแบบมารองรับสำหรับกลุ่มคนที่มองหาบ้านหลังแรกสำหรับวัยเริ่มสร้างครอบครัวนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่ขยับขยายมาจากครอบครัวเดิม แต่อยู่ในทำเลที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากจนเกินไปนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ๆอย่างห้างสรรพสินค้ามากมายครับราคาของโครงการเริ่มต้นที่ 3.69 ไปจนถึง 5 ล้านบาทนะครับก่อนจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะครับเราก็พามาดูพื้นที่ส่วนกลางกันก่อนนะตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะครับบรรยากาศดีทีเดียวมีทางเดินเล่นรอบสวนนะมีส่วนของ educational playground ที่มีเครื่องเล่นให้เด็กๆได้มาเล่นสนุกออกกำลังกายกันนะครับนอกจากนั้นก็จะมีส่วนของแสนสิริ Backyard นะปลูกผักสวนครัวในโครงการครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบนคลับเฮาส์กันต่อ พื้นที่บนคลับเฮาส์นะครับก็จะมีห้องฟิตเนสเป็นห้องกระจกนะเวลาเราวิ่งออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถมองวิวผ่านที่เป็นสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็มองเห็นพื้นที่ส่วนด้านล่างสำหรับสระว่ายน้ำก็จะเป็นขอบน้ำล้นนะครับมีแยกพื้นที่สระเด็กเอาไว้ให้เพื่อความปลอดภัยนะ ในโครงการสิริเพลสราชพฤกษ์นครอินทร์นะครับพัฒนาบนที่ดินประมาณ 18 ไร่ 3 งานครับเป็นแบบบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นจำนวน 3 แบบนะครับพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 99 จนถึง 128 ตารางเมตรครับอยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 16.6 ไปจนถึง 45 ตารางวา เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาไปดูแบบบ้านขนาดกลางกับแบบบ้านขนาดใหญ่กันครับ แบบบ้านหลังแรกที่จะพามาชมกันชื่อแบบว่าโรคินครับโรคินเนี่ยเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นหน้ากว้าง 5.5 เมตร ฟังก์ชันในบ้านเนี่ยมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 111 ตารางเมตรในราคาเริ่มต้น 3.69 ล้านบาทนะครับ แบบบ้านในโครงการเนี่ยถ้าเราดูด้านหน้านะครับเราจะเห็นว่าเขามีการ random สีนะครับมีการสลับสีกันบางโทนสีเนี่ยก็จะเป็นสีที่เป็นพาสเทลนะครับดูละมุนตาตัดด้วยสีสดๆนะครับมีความ colorful มากทีเดียวมีการตกแต่งช่องหน้าต่างคิ้วบัวเลียนแบบบ้านสไตล์ยุโรปนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะจอดรถได้ 2 คันนะครับตรงทางเข้าบ้านเนี่ยจะมีมุกยื่นออกมานิดนึงนะครับแล้วก็จะมีแนวกระเบื้องครับที่เราวางรองเท้าวางอะไรตรงนี้ได้นะครับในส่วนนี้เนี่ยบ้านจริงๆที่ส่งมอบก็จะเป็นพื้นเทคอนกรีตนะครับตรงนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะ เข้ามาภายในแบบบ้านโรคินนะครับแบบบ้านโรคินเนี่ยชั้นล่างเขาจะออกแบบเป็นลักษณะ Open Plan นะครับพื้นที่ใช้สอยชั้นล่างเนี่ยจะเป็นตัว L นะด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นบันไดนะครับแล้วก็จะมีส่วน living area ที่เราสามารถนั่งดูทีวีได้นะครับตรงทางขึ้นบันไดเนี่ยจะมีปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อาจจะอยากติดตั้งกล้อง CCTV วงจรปิดเพิ่มเติมภายในบ้านนะหรือว่าติดตั้งในพวกเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถมาแขวนเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้เข้ามาถึงพื้นที่ด้านในนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันเป็นตัว L นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการใช้สอยพื้นที่เนี่ยมันจะมี 2 แกนครับด้านแนวลึกเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็น living area นะครับกับส่วนที่เป็นพื้นที่ทำงานนะสำหรับด้านแนวที่เป็นแนวยาวตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนที่เป็นพื้นที่ทำงานต่อเชื่อมกับพื้นที่ส่วนรับประทานอาหารครับตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะกั้นพื้นที่เป็นห้องครัวไทยขนาดใหญ่เนี่ยคุณสามารถต่อกั้นแนวผนังตรงนี้นะครับด้วยประตูบานเลื่อนกระจกได้เลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาเดินตำแหน่งของที่เป็นสวิตช์ไฟนะครับหลบเอาไว้ให้เราสามารถกั้นแนวประตูตรงนี้เป็นห้องปิดได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีส่วนที่เป็นหน้าต่างนะครับเปิดระบายอากาศออกไปด้านหลังบ้านได้ด้วยตัวบ้านจริงๆเนี่ยตรงนี้จะสิ้นสุดของโครงสร้างนะครับด้านหลังก็จะเป็นพื้นเทคอนกรีตเตรียมเอาไว้ให้สำหรับลานซักล้างนะครับถ้าใครอยากออกไปทำครัวไทยด้านนอกเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะในบ้านตัวอย่างเขาก็ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียครับ ทีนี้มาถึงในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเข้าจากพื้นที่ที่เป็นส่วนรับประทานอาหารส่วนเตรียมอาหารตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางตำแหน่งประตูหลบเอาไว้ตรงนี้นะ ก็จะช่วยให้เวลาเรานั่งดูทีวีตรงนั้นนะครับ เราไม่สามารถจะมองเห็นประตูห้องน้ำได้ มันก็จะเป็นสัดเป็นส่วนดีทีเดียวครับ ตรงห้องน้ำเองเนี่ยเขาจะลด step ลงไป 2 ขั้นนะครับ แล้วก็จะมีหัก space เป็นตัว L นะครับ จะได้สามารถเปิดหน้าต่างบานกระทุ้งระบายอากาศออกไปยังโรงรถหน้าบ้านได้ด้วยครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ จุดเด่นของแบบบ้านทุกหลังในโครงการเนี่ยเขาจะมีสกายไลท์ช่วยนำแสงธรรมชาติลงมาจากตรงหลังคานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็จะช่วยประหยัดไฟได้ คุณอาจจะไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไฟดาวไลท์ให้ใช่ไหมแต่ถ้าผมลองปิดดูเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย space ตรงนี้นะครับมันยังมีแสงเข้ามาอยู่ ถ้าสมมุติว่าช่วงกลางวันเราก็ไม่ต้องเปิดไฟนะครับ ช่วยประหยัดไฟได้ด้วยนะ เช่นเดียวกับในส่วนที่เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะมีสกายไลท์ขนาดใหญ่เช่นกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยลองปิดไฟให้ดูนะ ก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ามันสามารถใช้สอยพื้นที่ด้านในได้อยู่ด้วยนะครับ ในส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะครับ ก่อธรณีประตูกั้นนะครับ แล้วก็ติดตั้งฝักบัวสายอ่อนนะครับ มีจุดที่สำหรับวางอุปกรณ์นะครับ เครื่องอาบน้ำต่างๆ ตรงนี้นะ สุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นของบาร์ไลน์ครับ โทนสีกระเบื้องในห้องน้ำก็จะเป็นกระเบื้องสีเทานะครับ30 x 30 เซนติเมตรนะครับ ห้องน้ำนี้นะครับก็จะใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนด้านหลัง 2 ห้องเป็นห้องนอนเด็กนะครับถ้ามีลูกๆ 2 คนเนี่ยก็แบ่งพื้นที่แบ่ง space กันอยู่ได้เลยนะครับห้องนอนทั้ง 2 ห้องเนี่ยขนาดพอๆกันนะครับลูกก็สามารถวางเตียงเดี่ยวได้นะครับมีมุมทำงาน มุมสำหรับโต๊ะแป้งนะครับแล้วก็มุมสำหรับตู้เสื้อผ้า แต่ถ้าสมมติว่าครอบครัวไหนที่มีลูกคนเดียวนะครับก็อาจจะดัดแปลงฟังก์ชันเนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆอย่างห้องทำงาน ห้องพระหรือว่าห้องออกกำลังกายในบ้านก็ได้ครับ เข้ามาถึงในส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งฝ้าเพดานสูงมากนะครับ 3.6 เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยดูโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากๆครับ มีช่องหน้าต่างขนาดใหญ่นะครับนำแสงธรรมชาติเข้ามาจากทางหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ เวลาเรานอนตรงนี้นะครับ รู้สึกว่า space มันโปร่งแล้วก็สบายมากทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณจะบิ้วตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานเลยก็ได้นะ ด้านบนก็เก็บอุปกรณ์เก็บข้าวของต่างๆ ที่ไม่ได้หยิบใช้บ่อยนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็แขวนเสื้อผ้านะครับทำโต๊ะแป้งได้ แล้วก็มีมุมสำหรับเขียนหนังสือด้วยครับทีนี้ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ตำแหน่งของห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าบ้านครับ ก็เลยมีหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ระบายอากาศออกไปได้ เช่นกันกับแบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยครับ แล้วก็มีสกายไลท์ช่วยนำแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้เราสามารถใช้ห้องน้ำได้ในเวลากลางวันนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟเลย ชื่อแบบบ้านทุกหลังในโครงการเนี่ยเป็นชื่อแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ อย่างแบบบ้านหลังใหญ่สุดเนี่ยชื่อว่าอัมสเทลครับ อัมสเทลเป็นแบบบ้านหลังใหญ่สุดของโครงการครับ ฟังก์ชันมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 128 ตารางเมตร ในราคาเริ่มต้น 4.29 ล้านบาทนะครับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี mood and tone โดยรวมนะครับ เหมือนกับแบบบ้านหลังอื่นๆของโครงการนะครับ ตรงนี้ก็จอดรถได้ 2 คันนะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในกันต่อ เข้ามาภายในแบบบ้านอาร์มสเทลนะครับ แบบบ้านอาร์มสเทลเนี่ยเขาจะออกแบบพื้นที่ด้านในเนี่ยเรียกว่ากว้างขวางอยู่สบายนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นส่วน living area นะครับ นั่งดูทีวีได้กว้างๆ สบายๆนะ ในส่วนที่เป็นด้านข้าง 2 ฝั่งนะครับ ระหว่างทีวีเนี่ยตรงนี้ก็ด้านหนึ่งจะเป็นส่วนที่เป็นบันไดขึ้นชั้น2นะครับ จะอ้อมไปทางด้านหลัง แล้วก็จะมีหน้าต่างนะครับ สามารถรับแสงเข้ามาจากตรงโรงรถได้ด้วยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือนะครับ มีสุขภัณฑ์แล้วก็มีฝักบัวสำหรับอาบน้ำติดตั้งเอาไว้ให้ด้วยครับ ด้านในเนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องนอนชั้นล่างนะครับ คุณอาจจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆก็ได้นะ เป็นฟังก์ชันอย่างห้องทำงานนะครับ ห้องทำกิจกรรมต่างๆ ตามแต่ไลฟ์สไตล์แล้วก็ความต้องการของเจ้าของบ้านนะครับ ตรงส่วนนี้จะมีหน้าต่างที่เป็นกระจกเข้ามุมนะครับ เวลาเรานั่งอยู่ด้านในเนี่ยก็จะมองเห็นคนด้านนอกนะ เช่นเดียวกันกับคนที่ด้านนอกก็มองเข้าไปเห็นด้านในนะครับ ช่วยให้เกิดความเชื่อมต่อของ space นะครับ เป็นสัดส่วนไม่รบกวนกัน แต่ว่ายังมองเห็นซึ่งกันและกันอยู่นะครับ สำหรับตัวบ้านเนี่ยตรงนี้ก็โครงสร้างจะสุดแค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็ด้านหลังจะเป็นส่วนของลานซักล้างนะ ความสูงฝ้าเพดานของบ้านชั้นล่างนะครับ ทั้งแบบโรคินนะกับแบบอาร์มสเทลเนี่ยจะอยู่ที่ 2.65 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนอื่นๆชั้น 2 กันต่อ ขึ้นมาพื้นที่ชั้น 2 นะครับ แน่นอนว่ามีส่วนของสกายไลท์นะนำแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านบนครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นมุกยื่นออกมานะ คุณสามารถวางเป็นตู้โชว์นะครับ หรือว่าตู้เก็บของเนี่ยสูงระดับเอวได้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีห้องนอน 2 ห้อง ซึ่งสำหรับแบบบ้านอาร์มสเทลเนี่ยขนาดของห้องนอน 2 ห้องจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อย่างห้องนึงเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องนอน 2 ครับ คุณสามารถวางเตียงที่เป็นแบบเตียง 5 ฟุตได้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้งโต๊ะเขียนหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นห้องนี้จริงๆอยู่ได้ 2 คนเลยนะ และอีกห้องหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเด็กเล็กเนี่ยก็จะอยู่ห้องนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบ้านนี้รองรับการอยู่อาศัยของลูกๆได้มากสุดถึง 3 คนเลยนะครับความสูงฝ้าเพดานของห้องด้านในเนี่ยก็อยู่ที่ 2.6 เมตรนะ สำหรับห้องนอนทั้ง 2 ห้องเนี่ยก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงนี้นะครับ เป็นห้องน้ำตรงโถงบันไดกลางนะ มีสกายไลท์อะไรให้เรียบร้อย เข้ามาในส่วนของ Master Bedroom นะครับ ฝ้าเพดานสูง 3.6 เมตร เช่นกัน เรียกว่าโปร่งโปร่งสบายๆเลยนะ มีแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหน้าได้เต็มๆเลยครับ แล้วก็สามารถมีพื้นที่สำหรับ Walk-in Closet ส่วนตัวนะครับ คุณจะกั้นเป็น space ห้องปิดเลยก็ได้นะ หรือว่าจะเปิดโล่งอย่างนี้ก็ได้ครับตรงด้านข้างเนี่ยก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับ รับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหน้าบ้านได้ แต่งหน้าเนี่ยสีตรงแน่นอนนะครับทีนี้สำหรับส่วนที่เป็น walk-in closet เนี่ยก็จะต่อเชื่อมไปกับในส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เป็นสัดส่วนเช่นกันครับ น่าจะเห็นรายละเอียดของแบบบ้านหลังกลางกับหลังใหญ่ของโครงการกันไปแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากได้แบบบ้านที่เป็นขนาดเริ่มต้นนะครับ เป็นครอบครัวขนาดเล็กเนี่ย โครงการก็มีแบบบ้านชื่อชิงเกลครับ ฟังก์ชันเนี่ยมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 1 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 99 ตารางเมตรนะครับ เห็นรายละเอียดของแบบบ้านกันไปครบถ้วนนะ เดี๋ยวผมเล่าสรุปเกี่ยวกับความน่าสนใจของทำเลของโครงการนี้ให้ฟังกันเพิ่มเติมครับ ต้องบอกว่าโครงการ สิริ เพลส ราชพฤกษ์นครอินทร์เนี่ยค่อนข้างจะ private มากๆนะครับ เพราะว่ามีเพียงแค่ 169 ยูนิตเท่านั้นเอง ถ้าเราดูผังโครงการเนี่ยจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ก็คือถนนเมนนะครับที่เป็นทางเข้าโครงการเนี่ยตรงนี้เขาจะมีเกาะกลางถนนนะครับ ซึ่งปลูกต้นไม้เอาไว้ให้ด้วย ปลูกไม้ดอกต่างๆนะครับ เป็นไม้ดอกที่มีสีสัน colorful ช่วยสร้างบรรยากาศในการอยู่อาศัย และก็การเข้าถึงภายในโครงการได้ดีทีเดียวครับถ้าเรามาพูดถึงทำเลนะครับที่ตั้งของโครงการเนี่ยห่างจากแนวถนนนครอินทร์ประมาณสัก 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งนครอินทร์ช่วงนี้นะครับอยู่ใกล้กับวงเวียนพระราม 5 ครับจากโครงการเนี่ยเราสามารถเดินทางไปเดอะวอล์กราชพฤกษ์ตรงที่วงเวียนพระราม 5 เนี่ยได้ในระยะเวลาประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถนนราชพฤกษ์ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับเพราะว่ามีห้างขนาดใหญ่เยอะมากๆเลยนะตรงข้ามกับ The Walk เองเนี่ยก็เป็น Home Pro ราชพฤกษ์นะครับใกล้ๆกันเนี่ยก็มี The Crystal ราชพฤกษ์นะครับภายในก็มีโรงหนัง SF Cinema เป็นห้างหรูเลยนะครับแบบสามารถไปจับจ่ายใช้สอยไปซื้อหาของกินต่างๆนะครับไปเดินช้อปปิ้งใช้เวลาช่วงวันหยุดเนี่ยได้เต็มที่เลย ใกล้ๆกับ The Crystal นะครับก็จะมี Central Westville นะครับในเครือ CPN เป็นห้างที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับอีกหน่อยถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นห้างใหญ่สุดในโซนนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ใช้ทางด่วนบ่อยๆนะครับทางด่วนใกล้โครงการที่สุดก็คือทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกนะครับสามารถขึ้นได้โดยตรงจากถนนราชพฤกษ์ช่วงใกล้กับจุดตัดรถไฟฟ้าสายสีแดงครับเรียกว่าโซนนี้นะครับเป็นโซนที่อยู่อาศัยในฝั่งกรุงเทพตะวันตกที่มีศักยภาพแล้วก็ใช้ชีวิตสะดวกสบายนะครับใกล้ห้างใหญ่ๆมากมายทีเดียวครับใครสนใจที่หาบ้านในโซนนี้อยู่ก็ลองเข้ามาชมโครงการ สิริ เพลส ราชพฤกษ์นครอินทร์ได้ทุกวันนะครับบ้านที่นี่เนี่ยออกแบบน่ารักแล้วก็มีสไตล์มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองน่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครอยากให้รายการ The Living by อยู่สบายพาไปชมบ้านทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดที่ไหนเนี่ยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับมีโอกาสก็จะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกันก่อนจากกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกด Subscribe Channel The Living by อยู่สบายเอาไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ